สวัสดีครับ KM Clip สิ่งดีๆ ที่แบ่งปันกันเพื่อช่วยขับเคลื่อนเรื่องของการจัดการความรู้ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เขต1ภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ สถานการณ์โควิด -19 นะครับทำให้เราต้องมี Social Distancing นะครับ เราจึงมี Channel แบบนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ในการจัดการความรู้ รู้หรือไม่สิ่งที่วัดความสำเร็จขององค์กรคืออะไร แน่นอนครับว่ามีหลายปัจจัยนะครับขึ้นอยู่กับธุรกิจที่ทำนะครับ ตลอดจนนโยบายขององค์กรเองนะครับ ว่าองค์กรนั้นๆ ตีค่าความสำเร็จออกมาในรูปแบบใดนะครับ แต่หนึ่งในตัวชี้วัดที่ดูจะเป็นรูปธรรมมากที่สุดเลย ก็คือผลิตภาพหรือ productivity นั่นเองครับ ก่อนหน้านี้เราจะเห็นการวัด productivity ในระบบการผลิตของอุตสาหกรรมนะครับ เช่นการผลิตรถยนต์เป็นต้นนะครับ ที่ใช้งบประมาณน้อยลง ผลิตรถยนต์ได้มากขึ้น การผลิต ปลากระป๋องแบบนี้นะครับที่ใช้ระยะเวลาผลิตสั้นลงนะครับ ผลิตได้เยอะขึ้น หรือการผลิตขนมปังแบบนี้นะครับที่เราผลิตได้เพิ่มขึ้นแต่ใช้ต้นทุนน้อยลงแบบนี้เป็นต้นเรียกว่า productivity มันเพิ่มขึ้นนั่นเอง เราจะคุ้นนะครับว่าเจ้า productivity ส่วนใหญ่มันจะมีในรูปของผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วในยุค Digital Disruptive แบบนี้นะครับ เริ่มมีการเอา productivity เนี่ยมาวัด ประสิทธิภาพขององค์กรแล้วนะครับ มาเป็นตัวชี้วัดในการทำงานนะครับ ว่าองค์กรนั้น ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานหรือไม่ โดยภาพรวมนะครับสิ่งที่เขาจะใช้วัด productivity เนี่ยมันจะคล้ายกันนั่นคือเรื่องของวัตถุดิบตั้งต้นหรือต้นทุนนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของผลผลิตนะครับ ผลลัพธ์หรือที่เรียกว่า output นั่นเองนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยหน่วยงานภาครัฐอย่างพวกเรานะครับ เขาก็เริ่มที่จะสนใจเรื่องของ productivity แล้วนะครับ โดยสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาตินะครับ ได้ออกมาบอกว่าการวัด productivity ในภาครัฐเนี่ยเขาวัดอยู่ 3 สิ่ง 1. มีการลดต้นทุนหรือไม่ 2. มีการผลิตหรือการให้บริการนะครับที่เพิ่มมากขึ้นแต่ใช้งบประมาณเท่าเดิมหรือไม่ และ 3. ความผาสุกของประชาชนเพิ่มขึ้นหรือไม่ นั่นคือเรื่องของความพึงพอใจของลูกค้านั่นเองนะครับ สรุปแล้วนะครับคำที่เราคุ้นชินในเรื่องของ productivity เนี่ยมันก็คือเรื่องของการสร้างผลผลิตที่ดีนะครับที่มีคุณภาพ คุ้มทุนมากที่สุดนะครับใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับแล้วก็เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ productivity จึงเป็น keyword สำคัญมากในการที่จะพัฒนาองค์กรนะครับในโลกยุคปัจจุบันนะครับ และนี่คือ KM Clip เรื่องของ productivity ที่อยากจะมา แชร์ให้กับทุกคนนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ที่จะสามารถขับเคลื่อนเรื่องของการบริหารจัดการความรู้ขององค์กรได้ ติดตามพวกเราได้กับคลิปดีๆ แบบนี้นะไม่ว่าจะเป็น KM SharePoint ของกฟก.1 เอง หรือจะเป็น Channel ของเรานะครับ KMindy 2020 Channel แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีครับ